แคลเซียมจัดเป็นอาหารเสริมยอดฮิตของคนไทยถูกต้องไหมคะ แต่จะมีใครรู้บ้างว่ามีคนกลุ่มไหนที่จำเป็นจะต้องทานแคลเซียมเสริมจริงๆบ้าง เรามาดูคลิปนี้กันแล้วเราจะได้คำตอบว่าเราเป็น1ใน3กลุ่มนี้หรือเปล่า สวัสดีค่ะ หมอเมย์ May I Health You นะคะ Channel ที่จะพาทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและศาสตร์ชะลอวัยในภาษาที่เข้าใจง่าย เพื่อให้เราทุกคนได้สุขภาพดีไปพร้อมๆกันนะคะ เรื่องของแคลเซียมเนี่ยเราเคยคุยกันมาหลายคลิปแล้วนะคะ ทั้งในเรื่องของการเสริมแคลเซียมนั้นอาจจะไม่ได้ช่วยบำรุงกระดูก แต่ยังเกิดโทษให้กับร่างกายของเรา ใครยังไม่ได้ดูสามารถตามดูได้ในคลิปนี้เลยนะคะ โดยสรุปแล้วเนี่ยการเสริมแคลเซียมโดยไม่มีความจำเป็น กลับเพิ่มความเสี่ยงเพิ่มอันตรายกับร่างกายของเรามากกว่าได้ประโยชน์ค่ะ เพราะการทานแคลเซียมเสริมนะคะ อาจจะยิ่งทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดนะคะ เช่นโรคหัวใจวาย หัวใจขาดเลือด รวมไปถึงโรคหลอดเลือดสมอง เช่นโรคสโตรกที่เรารู้จักกันดีค่ะนอกจากนั้นนะคะ เขายังทำให้เกิด oxidative stress มากขึ้นในเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราที่เขาไม่ได้จำเป็นต้องใช้แคลเซียมเยอะขนาดนั้น เช่นในเซลล์สมองของเราค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคสมองเสื่อม เช่นโรคอัลไซเมอร์หรือโรคพาร์กินสันมากขึ้นได้ เราจึงไม่ควรทานแคลเซียมพร่ำเพรื่อนะคะ ให้ทานเฉพาะคนที่มีความจำเป็นต้องทานจริงๆเท่านั้น แล้วในกลุ่มคนที่จำเป็นจะต้องทานแคลเซียมจริงๆที่หมอแอบบอกเนี่ยคือกลุ่มไหนบ้างนะคะ เรามาฟังกันเลยดีกว่าค่ะว่าใครบ้างที่จำเป็นจะต้องทานแคลเซียมเสริม เอาแบบจำเป็นจริงๆเลยนะคะ คนกลุ่มแรกที่เราจะพูดถึงกันนะคะ กลุ่มนี้จำเป็นมากๆ คือกลุ่มคนที่กำลังตั้งครรภ์ค่ะ คุณแม่ตั้งครรภ์ทั้งหลาย แคลเซียมมีความจำเป็นมากเลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คุณแม่ตั้งครรภ์จะต้องแบ่งแคลเซียมไปให้กับลูกน้อยของเราที่อยู่ในครรภ์นะคะ ใช้ในการเสริมสร้างกระดูกต่างๆ ในการเกิดมาเป็นเด็กน้อยคนนึงเป็นลูกรักของเรา ดังนั้นเขาต้องดึงแคลเซียมจากคุณแม่ไปใช้เยอะมากเลยค่ะ คุณแม่จึงมีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องรับประทานแคลเซียมเสริมค่ะ นอกจากลูกจะแบ่งแคลเซียมของเราไปใช้แล้ว นั่นจะทำให้คุณแม่มีแคลเซียมไม่เพียงพอต่อการใช้งานในร่างกายค่ะ ทั้งในเรื่องของการเสริมสร้างกระดูกของคุณแม่เอง รวมไปถึงการใช้ประโยชน์ในการขยับของกล้ามเนื้อต่างๆ นั่นก็จำเป็นต้องใช้แคลเซียมค่ะ ดังนั้นคนที่ขาดแคลเซียมเนี่ยจึงอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตะคริวอะไรตามมาได้เหมือนกัน อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณของการขาดแคลเซียมนะคะ และที่สำคัญมากกว่านั้นค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แคลเซียมให้ประโยชน์กับคุณแม่ตั้งครรภ์มากๆเลยค่ะ คือช่วยในการลดความเสี่ยงที่จะความดันสูงขณะตั้งครรภ์ รวมไปถึงลดความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะครรภ์เป็นพิษด้วยนะคะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยได้ประโยชน์จากแคลเซียมสูงมาก ซึ่งการได้แคลเซียมนะคะ คุณหมอที่คุณแม่ไปฝากครรภ์เนี่ยมักจะมีการให้มาอยู่แล้วนะคะ กับยาที่คุณแม่ได้รับมาจากการไปฝากครรภ์ตามนัดนะคะ เป็นยาที่สำคัญมากที่คุณแม่ควรจะต้องรับประทานอย่างสม่ำเสมอ อย่าให้ขาดเลยนะคะ การทานแคลเซียมนะคะให้ได้ผลดีเนี่ยหมอก็จะแนะนำให้ทานเสริมอยู่ที่ประมาณ 1,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ร่วมกับการรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยแคลเซียมสูงด้วย อันนี้ก็สำคัญ อย่าหวังพึ่งแต่อาหารเสริมแคลเซียมเพียงอย่างเดียวนะคะ ส่วนของยาอาหารเสริมแคลเซียมที่คุณหมอให้มา ถ้าหากจะทานให้ได้ผลให้มันดูดซึมดี หมอก็แนะนำให้ทานพร้อมกับอาหารนะคะ จะยิ่งทำให้เราดูดซึมดีมากขึ้น ในคนกลุ่มต่อไปนะคะ ที่หมอก็จะแนะนำให้ทานแคลเซียมเสริมเหมือนกัน กลุ่มที่2ค่ะ คือกลุ่มคุณแม่ที่กำลังให้นมบุตรอยู่ค่ะ นี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะในน้ำนมที่เราสร้างออกมานะคะ ต้องอุดมไปด้วยแคลเซียมค่ะ ซึ่งสิ่งนั้นจะถูกส่งต่อไปให้กับลูกน้อยของเรา ที่กำลังมารับน้ำนมจากเราอยู่ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย ซึ่งเวลาที่เราสร้างน้ำนมนะคะ จะมีการดึงแคลเซียมออกไปใช้เยอะมาก ปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นเหมือนตอนที่เราตั้งครรภ์ก็อาจจะยังเกิดกับคุณแม่ให้นมบุตรได้ค่ะ ปริมาณแคลเซียมในเลือดคุณแม่อาจจะน้อยลง รวมไปถึงจะต้องช่วยบำรุงคุณแม่นะคะ หลังจากที่ผ่านการตั้งครรภ์ผ่านสงครามอันยาวนาน 9 เดือน 10 เดือนมา คุณแม่ต้องบำรุงหนักนิดนึง ซึ่งแคลเซียมนับเป็นอีกหนึ่งธาตุที่คุณแม่หลังตั้งครรภ์เนี่ยมักจะขาดได้บ่อยๆ ให้ทานแคลเซียมเสริมต่อไปได้เลยนะคะ จะช่วยฟื้นฟูร่างกายคุณแม่หลังจากการตั้งครรภ์ เสริมสร้างกระดูกของคุณแม่หลังจากรับภาระหนักมา สิ่งนี้จำเป็นมากเลยค่ะ โภชนาการของคุณแม่หลังคลอดบุตรนะคะ จึงอยากจะให้คงเดิมเหมือนกับตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์อยู่ การ์ดอย่าตกเลยนะคะ สารอาหารต้องเพียงพอ และสิ่งสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุต่างๆ ต้องครบถ้วน เพราะลูกน้อยของเราเนี่ยในช่วงแรกนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 เดือน เขาจะได้รับสารอาหารผ่านทางน้ำนมของเราเท่านั้น ดังนั้นน้ำนมของเราเนี่ยจะมีสารอาหารที่ครบถ้วนหรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณแม่รับประทานเข้าไป ควรจะทานอาหารให้ครบถ้วน ครบหมู่ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ สิ่งนี้สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าจะให้หมอแนะนำเนี่ยก็แนะนำให้รับประทานอาหารเสริมแคลเซียมเนี่ยในปริมาณที่พอๆกับตอนที่เราตั้งครรภ์อยู่ค่ะ คือให้เสริมที่ 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน ร่วมกับการรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงด้วย สิ่งนี้สำคัญมากหมอย้ำรอบที่2แล้วนะ ห้ามลืมเลย ทีนี้มาถึงกลุ่มคนที่3นะคะ กลุ่มที่3กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สำคัญมากเช่นกันค่ะ คือกลุ่มคนที่ได้รับการวินิจฉัยจากคุณหมอแล้วว่ามีภาวะกระดูกพรุนหรือ ออสติโอโพโรซิส นะคะ โรคนี้เนี่ยคือภาวะที่ร่างกายของเรามวลกระดูกของเราเนี่ยมันค่อยๆลดน้อยลงจากการขาดแคลเซียมที่อยู่ในกระดูกของเราค่ะ ดังนั้นจึงควรรับประทานแคลเซียมเสริม ซึ่งถ้าได้รับการวินิจฉัยจากคุณหมอนะคะ คุณหมอก็จะทำการจ่ายแคลเซียมมาให้ แต่คนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ควรจะทานแคลเซียมเพียงอย่างเดียวนะคะ ควรจะรับประทานร่วมกับวิตามิน D3 และวิตามิน K2 นะคะ ซึ่งเป็น 2 วิตามินที่สำคัญที่จะช่วยให้ร่างกายของเรานำแคลเซียมไปใช้ประโยชน์กับกระดูกของเราได้เต็มที่ค่ะ พวกนี้ก็อย่าลืมเลย ควรจะรับประทานยาหรืออาหารเสริมตามที่คุณหมอดูแลให้ ไม่อยากให้ไปซื้อกินเองมั่วๆนะคะ การเสริมแคลเซียมโดยที่ไม่จำเป็นเนี่ยจะได้ผลเสียกับร่างกายของเรามากกว่าได้ประโยชน์กับร่างกายของเราค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ใน 3 กลุ่มนี้นะคะ หมอก็จะแนะนำให้เลือกรับแคลเซียมเนี่ยจากกลุ่มของอาหารที่มีแคลเซียมสูง มากกว่าการรับประทานแคลเซียมเสริมนะคะ เรื่องของอาหารที่มีแคลเซียมสูงเนี่ยหมอพูดไปแล้วในคลิปนี้นะคะ ว่าเราสามารถเลือกรับแคลเซียมจากที่ไหนได้บ้าง ไม่ได้มีเฉพาะแค่ในนมอย่างเดียว ยังมีอาหารแคลเซียมสูงอีกเยอะมากเลยนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ เช่นเรื่องของผักใบเขียว คะน้า เคล หรือว่าบรอกโคลี แคลเซียมสูงเช่นกัน ในตระกูลของถั่วและธัญพืชนะคะ ก็จะมีกลุ่มของแอลมอนด์ กลุ่มของงา หรือถ้าเป็นตระกูลพวกเนื้อสัตว์นะคะ อาจจะเป็นปลาแซลมอน หรือปลาเล็กปลาน้อย พวกนี้ก็แคลเซียมสูงเช่นกัน หามารับประทานในชีวิตประจำวันก่อนที่จะมองหาอาหารเสริมประเภทแคลเซียมนะคะ จะช่วยลดความเสี่ยงผลเสียจากแคลเซียมที่จะเกิดกับร่างกายเราได้มากเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากหมอนะคะ แล้วพบกันคลิปถัดไปค่ะ